สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ปัญญาพารวยจะมาบำรุงมะนาว ปัญญาพารวยไม่สบายไปหลายวัน มะนาวไม่ออกลูกเลยพี่น้อง มะนาวไม่ออกลูกเลย ไม่มีมะนาวกิน วันนี้จะมาบำรุงมะนาว นี่ฮะ จะบำรุงต้นนี้ก่อน ต้นนี้ ไม่เคยออกลูกเลย เขาเรียกว่ามันบ้าใบพี่น้อง เนี่ยต้นนี้นะ แต่วันนี้ปัญญาพารวยจะมาบำรุงและจะมารายงานให้ทราบ ขั้นตอนแรกพี่น้อง ขั้นตอนแรกจะต้องเด็ดใบออกให้หมด เด็ดใบออกให้หมดเลย ใบแก่ๆเนี่ยนะพี่น้อง เด็ดเขาออกให้หมดเลย เด็ดเพื่ออะไรพี่น้อง เด็ดเพื่อเราจะบังคับเขา เพื่อเราจะบังคับเขา นี่นะต้นนี้นะพี่น้องที่ผมเด็ดอยู่เนี่ย ผมจะเด็ดออกให้หมดเลย ลำดับแรก ลำดับที่สอง นี่ครับพี่น้อง ลำดับแรกผมจะเด็ดใบมันออก เด็ดออกอย่างนี้เด็ดออกให้หมด เด็ดออกหมดทุกใบเลยพี่น้อง เด็ดให้หมดเลย กิ่งไหนที่มันบังแสงอยู่ก็ต้องตกแต่งกิ่งมันพี่น้อง มันคงจะใช้เวลานานเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้ มันจะต้องเด็ดใบออกให้หมด เมื่อเด็ดใบออกหมดแล้วพี่น้อง นี่ มีดอันดับแรก สับเลยครับ สับไปที่ต้นเนี่ยพี่น้อง สับเลยครับ สับเพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เขาไม่ตายหรอกพี่น้องสับไปเถอะไม่ตายง่ายๆหรอกมะนาวอ่ะ สับโคนมันเนี่ยนะพี่น้อง เมื่อเราสับ โคนเขาเสร็จแล้วพี่น้องเอามีดบั้ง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 โคนเขาแล้ว เดี๋ยวผมจะทำทุกต้นเลยปีนี้ นะ ผมจะทำทุกต้นเลย เมื่อเราบั้งเขาแล้วเดี๋ยวเราก็เด็ดใบออกให้หมด เด็ดออกให้หมดเลย พี่น้อง อันดับที่สองเดี๋ยวเด็ดใบนะบั้งผมบั้งเสร็จไปแล้วเดี๋ยวเด็ดใบออกให้หมด เมื่อเด็ดใบออกหมดแล้ว ผมได้เตรียมผสมน้ำปุ๋ย ชีวภาพไว้แล้ว นี่น้ำปุ๋ย ผสมน้ำปุ๋ย ก็ใช้ชูรส กับนมเปรี้ยว แล้วก็นมสด นะ ปกติผมจะใส่ไข่ด้วยพี่น้อง ผมใส่ไข่ผมใส่นมไปแล้วนมสดผมก็เลยไม่ใส่ไข่ ผมก็เลยไม่ใส่ไข่ ผมก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วเสร็จแล้วผมก็มีน้ำหมักหน่อกล้วย ใส่ไปครึ่งแก้ว ใส่เข้าไปครึ่งแก้ว พี่น้อง ใส่เข้าไปครึ่งแก้ว เสร็จแล้ว จากนี้ไปผมจะรายงานให้ดูว่า ต้นมะนาวต้นนี้ จะออกลูกไหม เดี๋ยวผมจะรายงานให้ดู ปกติแล้วมะนาวทุกต้นเนี่ยถ้าเขาถูกทำร้าย ใกล้จะตาย ผมว่าไม่ว่าพืชอะไรทุกชนิดแหละมะกอก็เหมือนกันพี่น้อง มะกอเขาก็ใช้วิธีโน้มต้นมันเนาะ โน้มต้นให้เอ็นเหยียบต้นลงเลย ส่วน บางคนเขาก็ใช้มีดแทงตรงกลางผ่าสี่ให้เป็นแล้วก็หาไม้เข้าไปหนุนไว้ ก็เพื่อบังคับมันเพื่อน้อง อันนี้เหมือนกันเราก็จะบังคับมัน การบังคับมันเนี่ยมันก็เหมือนคนนั่นแหละพี่น้อง เวลาเขาใกล้จะตายเนี่ยเขาจะส่งท้ายเขาด้วยการ ทิ้งเผ่าพันธุ์ของเขา เขาจะให้พันธุ์ คือเขาจะให้ลูกอะ แต่ว่า มันไม่ตายหรอก มันไม่ตายแต่ว่า ในความรู้สึกของต้นไม้นั้นเขาจะทิ้งพันธุ์เขาแล้วเขาจะทิ้งเป็นครั้งสุดท้ายเผื่อเขาตายเขาจะได้มีพันธุ์เอาไว้ สืบต่ออะไรเงี้ยนะ เนี่ยเหมือนคนเลยพี่น้องมีนั้น พืช เราก็ต้องหาวิธีเร่งเขา ด้วยการทำร้ายมัน นี่ผมสับเลยนะพี่น้อง ผมสับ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 เดี๋ยวผมพี่น้องผมจะให้ดู ผมจะให้ดูใกล้ๆ เนี่ยพี่น้องต้นนี้นะ พี่น้องดู น้องเห็นไหมครับ นี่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  เห็นไหมนี่นี่ดูผมบ้าง นี่ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ เห็นไหมครับนี่ดูผมบ้างเอาไว้นี่ เสร็จแล้ว กิ่งมันมีใบนี่อย่างนี้ เราก็ลูดออกให้หมดเลยพี่น้อง ลูดออกให้หมดลูดใบออกให้หมด ลูดออกให้หมดเลยพี่น้อง นี่ นี่ ทำอย่างนี้นะครับ ต้นมะนาวต้นเนี้ยต้นมะนาวที่มันไม่มีใบเนี่ยนะ พี่น้องทำแบบนี้อยู่ที่บ้านเหมือนกันที่ไม่มีลูกมีแต่ใบพี่น้องทำอย่างนี้ ทำอย่างที่ผมทำนี่และมะนาวจะออกลูก ปกติมะนาวผมนี่ออกลูกทุกต้นนะ ที่ผมบำรุงนะพี่น้องแต่เผอิญว่ามีต้นนี้ต้นเดียวที่มันไม่ออก มีต้นนี้ต้นเดียว ปีนี้ผมก็เลยจะต้องหาวิธีบังคับเขาให้เขาออกลูก แต่ทุกต้นนะออกลูกนะ ผมใส่ปุ๋ยธรรมดาก็ออกแล้ว ออกแต่ปีนี้ ผมก็เลยไม่มีเวลาเจ็บป่วยมั่งอะไรมั่งผมก็เลยไม่มีเวลาบำรุงมะนาวผมขาดช่วงออกดอกเลยเนี่ยขาดช่วงปกติออกดอกเต็มแล้ว มาปีนี้มะนาวผมไม่ออกดอกเลยพี่น้องผมขาดช่วงไปผมไม่สบาย นี่นะ เนี่ย หลังจากนี้ไปอีกไม่เกิน3 เดือนพี่น้องเดี๋ยวคอยดูใหม่ เดี๋ยวแล้วผมจะมารายงานให้พี่น้อง ได้ทราบทั่วถึงกัน สำหรับคลิปนี้พี่น้องปัญญาพารวยขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ทุกคนครับช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับกับผม สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ